สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวขอคุยในรถก่อนนะเพราะตรงนี้ลมมันแรงตอนคลิปนี้มันอาจจะแบบไม่ได้มี energy อะไรนะครับเพราะตอนนี้ผมเครียดมากเลย คือทุกคนครับตอนนี้แม่ผมอยู่โรงพยาบาลไม่สบายมาประมาณ สามสี่ วันแล้วแล้วยังไม่หายแล้วปวดหัวเออคือนี่ขอมือความไอ้เท้าความไอ้ถูกแล้วกูยังมาเฮฮาอยู่แม่กูเข้าโรงพยาบาลเนี่ยไอ้อีลูกทรพี เออก็นั่นแหละคือตอนนี้แม่ผมไม่สบายแล้วเหมือนผมก็แบบไปกลับบ้านแล้วอย่างที่หน้าคลิปที่ทุกคนเห็นอ่ะคือตอนระหว่างทางกลับแล้วผมไปเจอตู้หนึ่งเว้ยแม่งคือตู้อะไรวะ ตู้บุญเติมหรือตู้อะไรวะตู้อะไรวะไอ้เหี้ยกูลืมแล้วเนี่ย อ๋อตู้ปันสุขซึ่งตู้นั้นแม่งร้างเลยเว้ยคือแบบไม่มีใครเอามาไว้ช่องคือฝุ่นเขอะเลยนี่ผมก็เลยตัดสินใจจะไปเติมตู้นะครับอันนี้ผมพอเข้าใจนะว่าเดี๋ยวไอ้ลมแรงกลัวเสียงเข้าก็คือผมอ่ะไปหาข้อมูลเอ๊ะทำไมถึงร้างอะไรเงี้ยคือผมอ่ะจะพอแบบรู้ๆมาอยู่ว่าแบบมีพ่อค้าแม่ค้าแบบมาขโมยของจากในตู้แล้วเอาไปขายอย่างเงี้ย
เมื่อวานที่เรานำเสนอข่าวว่ามีคนเนี่ยไปเจอป้าคนหนึ่งเอาของจากตู้ปันสุขนะพวกของกินต่างๆ เอามาวางขาย
แล้วแบบบางทีแบบไปเคาะบ้านเขาเพื่อแบบเอ้ยเมื่อไหร่จะเอาตู้ออกมาแบบจะเอาของอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเจ้าของบ้านน่ะจะไปซื้อของมาเติมในตู้ก่อนที่จะออกมาวางอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แต่คนมาแล้วไงเราไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยเกาะประตูตะโกนแล้วก็ด่าทอบอกว่ามาไกล มีคนแก่แล้วกลายเป็นเรื่องดราม่าในโลกออนไลน์
ก็เลยเข้าใจนะครับว่าแบบคนเลยแบบไม่ทำอะไรพวกนี้แล้วเพราะแบบด้วยหลายอย่างตอนตอนนี้คือผมอยากทำบุญเว้ยก็ซึ่งผมอยากให้ตู้อะไรวะไอ้เหี้ยกูลืมชื่อเลยตู้ปันสุขเออตู้ปันสุขตู้ปันสุขขอโทษเป็นตู้ปันสุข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 ตู้ปันสู้ปันสุขเออโอเคจำได้แล้ว
What the hell?
ก็ <laughs> เดี๋ยวคุณลืมเลย คือเดี๋ยวผมอาจจะทำให้ตู้ปันสุขมันกลับมามีชีวิตอีกครั้งโดยการที่ตอนนี้ออกมาได้แล้วเพราะเราต้องออกผมได้ทำการซื้อน้ำแล้วก็ยานะครับคือยานี้เป็นยาพาราก็เหมือนเป็นยาแก้ปวดก็เดี๋ยวผมจะทำการนี่นะครับแกะออกมาใช่ป่ะแล้วผมก็จะฉีกสลากออกเพื่อให้พวกพ่อค้าแม่ค้าไม่สามารถเอาไปขายได้เว้ยแล้วแต่ขวดเนี้ยยังแบบซีลอยู่ก็ยังโอเคอะแล้วก็จะใส่ยานี่ผมซื้อยามาแล้วซื้อมาแบบพอดีก็เดี๋ยวผมจะแบ่งครึ่งกลางใช่ไหมแล้วก็มาจะติดสกอตเทปเห็นป่ะเอาสกอตเทปมาแปะเดี๋ยวขอเข้าไปก่อนเดี๋ยวลมมันแรง ทุกคนครับคือเมื่อกี้เสียงที่ผมจะกำลังเข้ารถแล้วเสียงมันดังใช่ไหมแล้วผมก็เลยจะเข้าไปพูดต่อแล้วจะกดไอรอบนึงแล้วเผลอลืมอัดเอ้ยทำไมถึงกูแบบลนอย่างนี้คือผมจะสรุปว่าผมก็ได้แบบแพ็คเสร็จเป็นที่อะไรเรียบร้อยก็ประมาณนี้ก็อย่างอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ผมก็ตั้งเมื่อกี้ผมก็ตั้งกล้องตรงนี้เห็นปะไอ้เหี้ยเป็นรอยเลยแล้วลืมอัดไอ้เหี้ยเซ็งชิบหายก็เดี๋ยวผมจะสรุปประมาณนี้นะก็ที่ผมเห็นอะเห็นปะกันแม่ค้าอะไรเห็นปะมันน่าจะขายต่อไม่ได้แล้วประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตทำก่อนก็เดี๋ยวทำหมดนี่แล้วครับที่นี่แหละเพราะว่าเหมือนที่โรงพยาบาลผมไม่รู้พูดไปหรือยังนะก็เลยพูดอีกรอบนึงแล้วกันว่าที่โรงพยาบาลเหมือนเขาห้ามอัดวิดีโอห้ามบันทึกเสียงอะไรอย่างนี้แต่สามารถถ่ายรูปได้แล้วก็เดี๋ยวเราอ่ะจะไปชุบชีวิตตู้บุญเติมกันนะครับไปบุญเติมอะไรล่ะ ไม่ใช่บุญเติมมันคือตู้ปันสุข แม่กลับมาแล้ว แม่ โอ้ยแม่ตายแล้วเหรอแม่ แฮ่กูยังไม่ตาย โอ้ยแม่เล่นอะไรเนี่ยตกใจหมดคิดว่าตายแล้ว กูยังอยู่ด่ามึงอีกนานไม่ต้องกลัว โอ้ยอ่ะแม่อันนี้เอาไปไหว้หน่อยจะเอาไปทำบุญ อมิจะปดอมิจะปลัดอมิจะปุดไม่ต้องจะพิมพ์ตัดอ่ะเสร็จแล้วเอาไปได้แล้วกูหนัก อ่ะทุกคนครับตอนนี้ก็อย่างที่คุณคนเห็นนะครับว่าผมได้ทำการเอาขวดน้ำนี้เดี๋ยวเราจะเปิดไฟก่อนขวดน้ำนี้ไปให้คุณแม่ไหว้เรียบร้อยแต่ที่เหลือเราเป็นคนแบบแปะสกอตเทปเองนะเพราะเบื่อแบบแรกเขาไม่ค่อยมีอะไรอย่างงี้เออเขาไม่สบายอยู่แค่แบบถ่ายรูปแค่นั้นก็แบบไอ้เหี้ยรู้สึกเป็นเด็กเปรตอะใช้งานแม่โอเคแล้วก็จะอัปเดตประมาณนี้โอเคเราเราให้แม่เรียบร้อยแล้วเราก็จะเขียนอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับมันเขียนว่าในนี้มียาลดไข้สำหรับคนที่ไม่มีเงินนะครับเห็นไหมผมแบบเขียนแบบตัวใหญ่อื้อเลยเราก็เดี๋ยวเราจะแปะไว้หน้าตู้ที่ผมมาถ่ายกลางคืนเพราะว่าแบบตรงนั้นอ่ะรถมันติดมากแล้วแบบถ้าเกิดเราจอดตรงนั้นอ่ะตอนเช้าอ่ะน่าจะโดนด่าร้อยเปอร์เซ็นต์จะทำบุญกลายเป็นโดนด่าอย่างนี้ดีกว่าก็เลยต้องมาทำกลางคืนนะครับโอเคเดี๋ยวเราต้องรีบเอาขวดน้ำนี้ไปไว้ในตู้แล้วก็แปะสกอตเทปว่าในนี้มียาสำหรับคนที่มีเงินนะเราต้องกลับมาดูแม่ต่อเพราะตอนนี้แบบเออมันมันเริ่มดึกแล้วไงแต่เออประมาณนี้เดี๋ยวแม่ต้องรีบนอนโอเครีบไปกันนะครับบาย เตอเตอเตอเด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 อไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์ด้วยทำเอฟเฟกต์เองเตอเตอเตอเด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 อตอนนี้ผมกำลังจะใกล้ถึงแล้วนะครับ
What the hell?
ทุกคนตรงเนี้ยคือมันเส้นโบเบ้ไงคือรถเยอะมากถ้าตอนเช้าอ่ะตอนนี้ไม่มีรถเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราขอจอดตรงนี้แป๊บนึงนะอุ้ยมียามด้วยยามด้วยไอ้เหี้ยโดนไล่ที่ไปเนี่ยโทษนะครับเดี๋ยวตู้นี้มาใส่ของได้ไหมอ่ะโอเคขอบคุณครับนี่นะครับทุกคนครับตอนนี้ต้องแข่งกับแบตแล้วก็แข่งกับที่ว่ามันเผื่อมีเข้าออกนะโอเค เร็วๆนะครับผม อ่ะทุกคนครับตอนนี้แบตก็เหลือแค่สองเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยในหลังรถแล้วแล้วเราก็จะเอาอันนี้คือของแม่ที่อันนี้ ของแม่ที่แม่ทำนะครับเราจะไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเคเรียบร้อยตรงนี้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ถือกล้องให้ผมหน่อยนิดนึง แค่ถือตั้งไว้ก็ได้
อ่าได้แล้ว
หนึ่งสองสาม โอเคเราได้มาปกแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราติดสกอตเทปก่อนไอ้เหี้ยแบตโอ้ยแบตแบตจะหมดทุกคนแบตจะหมดแบตจะหมดจะหมดโอเคเดี๋ยวผมติดสกอตเทปก่อนแป๊บนึงนะ โอเคครับตอนนี้แบตก็ไม่เหลือขีดแล้วตอนนี้ผมก็แปะเรียบร้อยนะเห็นไหมนี่เขียนไว้เลยว่าในนี้ไม่มียาปุ๊บปุ๊บก็ขอบคุณนะครับที่ให้จอดเราแป๊บนึงก็เมื่อกี้พี่เขาก็ช่วยช่วยขนน้ำด้วยขอบคุณครับขอบคุณนะครับก็นี่ตรงนี้เรียบร้อยโอเคบ๊ายบายแล้วเราเจอกันในคลิปหน้าครับก็ถ้าใครใครชอบไอ้เหี้ยแบตจะหมดก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เพื่อผมด้วยนะครับพี่ครับไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เขาใจดีมากโอเคเราเจอกันแบตจะหมดโหยแบตจะหมดเลย